สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ ในช่องของอำพล channel มื้อนี้ผมสิพามาขออ่าโชคลาภอยู่ศาลเจ้าพ่อขุนอุดมครับบ่แม่นไหโบราณเจ้าพ่อขุนอุดมเด้ครับ เป็นศาลเจ้าพ่อขุนอุดม ซึ่งศาลนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่เป็นเป็นศาลในหมู่บ้านผม ซึ่งผมเกิดมาก็ก็เห็นศาลนี้มาแล้วตั้งแต่ สามสิบสี่สิบปีสี่สิบปีก่อน ผมก็ยังเห็นศาลนี้ซึ่งชาวบ้านเพิ่นก็นับถือกันมาแล้วก็มีเรื่องเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งครับที่เว้าแล้วก็ขนลุกครับลางเที่ยกลางคืนน่ะอ่า เจ้าพ่อขุนอุดมนี่ บางคนเพิ่นเวลาฝนตกเนาะเพิ่นมาไต่กงไต่เขียดอิหยังย่างผ่านมาเนาะเพิ่นก็ยังเห็นมายืนอยู่ครับ ยืนอยู่ แล้วก็ใส่ชุดขาว ผมเว้าแล้วผมก็ขนคิงลุกอยู่เดะครับ แต่ว่าก็เรามาดีเนาะมาด้วยใจมาขอโชคขอลาภก็ถือว่าบ่ได้เป็นการลบหลู่ถ้าเป็นการลบหลู่อิหยังหรือเว้าผิดอิหยังก็ต้องขอโทษอภัย ขอโทษขออภัยศาลเจ้าพ่อขุนอุดม เดี๋ยวเป็นจั่งใดไปขอโชค แล้วก็ติดตามรับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวไปเลยครับผม ครับเดี๋ยวขออนุญาตจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง พอดีก็เตรียมเซียมซีแล้วก็มื้อนี้มาผู้เดียวครับมื้อนี้ตั้งใจมาขออ่าโชคขอลาภไปฝากเอ่อพี่ฝากน้องเพื่อโชคดีเนาะศาลเจ้าพ่อขุนอุดมเพิ่นสิให้โชคเราก็บ่แน่เดะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาขอเป็นครั้งแรกก็ขอให้เอ่อเจ้าพ่อขุนอุดมนี่เพิ่นอ่าประทานโชคลาภให้เห็นสองตัวสามตัวตรงๆโลดแล้วก็เป็นจั่งใดเดี๋ยวติดตามรับชมคลิปอ่าต่อเนื่องได้เลยครับ ผมก็สิขออนุญาตจุดธูปไหว้เจ้าพ่อจักคราวก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวครับพี่น้อง
ถือว่ามันน่ะ โอ้ยเขียนมาเขียนแล้วก็คือมาฝากฝาก สื่อสามเก่าออกสองเก่า สื่อหนึ่งหกออก
ไงซื้อหนึ่งเจ็ดได้อันถือสามสิบบาทได้หกร้อยว่าเขาให้เก้าบาทหกร้อยได้สี่สิบบาทแล้วเสียดายว่าสั่น แม่ให้หน่อยค่ะแต่เราจมแล้วว่าเด็กตัวเก่าแม่งยังถือมาออกคือเราก็เว้าอยู่ได้บัด บัดไทยคลิปไปแล้วเรียบร้อยเรามาฝันเห็นรอมือคือเลขออก เราฝันอีหยังหรอก ก็เลยว่าสิมาบอกตัวเก่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งที่สั่นระหว่างเราไอ้นี่หนึ่งเราเราสี่นะลูก หลานลูกสาวป้าอยู่เนี่ยก็เขียนให้สาวคนใหญ่ไงเอาวันหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเอาขึ้นมาเพิ่นก็เอาอยู่หรอกเพิ่นก็บ่มีเงินนั่นเลย เลขตัวเก่ามันบ่ออกหรอกว่าท่านว่าก็เลยเราเลยว่าเราเลยจะนำเนี่ยผู้ใหญ่ถ้าเราสิได้สองพันทั้งผู้ใหญ่ทั้งทั้งแม่อยู่โอ้ วันนี้ก็ได้แต่น้ำเนี่ยนั่น เด็กมันขาด
พี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตเขย่าเซียมซี่นะครับขอโชคจากเจ้าพ่อขุนอุดมนะครับ
ป้าก็ซื้อกันป้าซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เฮ้ยกระเบิ่งตะคนแนว ผู้น้อยคนนี้จะเทียนเนาะ ที่ ข้าวเดียวเนาะ
โอเคผมก็จะขอจุดเลขธูปไปนำครับอ่า เพื่อเจ้าพ่อขุนอุดมเดี๋ยวเพิ่นจะให้โชคเรา นี่ครับเลขธูปอันนี้ผมเตรียมมาจากบ้านนะครับ
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
ง่ายง่ายง่ายสองคนนี้
ละถึงแล้วเลี้ยงง่ายเราพอได้เห็นเนาะ เบาไหม เบาไป กำลังอยู่เบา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 เถอะ
เนี่ยค่าขี่รถเด็ก คุณหอดนั่งรถนั่งรถมาค่าขี่รถมา เนี่ยค่าขี่รถ ไปพุ่นไปพุ่น
เด้อสาธุเด้อ เจ้าพ่อขุนอุดมมาเขย่าเซียมซี่มื้อนี้ก็ขอให้ ได้โชคสองตัวสามตัวตรงๆเลยเด้อสา ออกมาแล้วครับพี่น้อง ได้เลขสามครับได้เลขสามไม้แรกเดี๋ยวผมสิเขย่าอีกแค่หนึ่งครับ ออกไม่แล้วครับพี่น้องผมเขย่าครั้งที่สองครับได้สองสอง ก็เป็นสามสองสองครับ อ่าเลขเขย่าเซียมซี่อยู่ศาลเจ้าพ่อขุนอุดมครับ ครับ นี่ครับศาลเจ้าพ่อขุนอุดมครับ หลังจากผมเขย่าเซียมซี่ไปแล้วเนาะผมก็ได้ เลขเป็นสามสองสองครับเขย่าครั้งแรกได้สามเขย่าที่ครั้งที่สองได้สองสอง เป็นสามสองสองครับ โอ้ถ้วยแก้วก็หลายเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งถ้วยแก้วเบิ่งแต่ว่าผมก็ <laughs> โมเมน ต้องให้นุ่มอามพามาหาครับถ้วยแก้วนุ่มอามเพิ่นเพิ่นหมานทาง เพิ่นมีดวงทางไอ้ถ้วยแก้วครับเพิ่นเห็นชัดชัด เดี๋ยวเบิ่งอ่า สิ่งของเซ่นไหว้อย่างอื่นมันครับ นี่แหละครับศาลเจ้าพ่อ ขุนอุดมครับ นี่แหละครับข้างใน เจ้าพ่อเอ้ยมาขอมื้อนี้ก็ ขอให้ได้โตเด็ดๆได้เลข ชัดๆให้พี่น้องเพิ่นได้ ให้ได้โชคก้อนใหญ่แล้วเนาะ อืม เอ๊ะพี่น้องผมเห็นเลขแล้วครับ ขออนุญาตด้วยครับพี่น้อง ผมเห็นเลขแล้ว ปู่เอ้ยนี่ นี่ครับนี่ เป็นเลขคล้ายๆเลขหกขากับศูนย์หาครับนี่ นี่ครับนี่ หกขากับศูนย์หาครับพี่น้องเห็นแล้ว นี่ครับนี่ พี่น้องเห็นคือผมว่านี่ผมก็ว่ามันเป็นหกขา เป็นศูนย์หาก็ได้ครับนี่ โอ้ยพอแล้วครับอ่า พอคุณอุดมแล้วให้แล้วครับเอาแค่นี้เนาะ พอเลยครับพอเลยเอาแค่นี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปที่ผมจุดไว้ที่มาไหว้ พ่อขุนอุดมมื้อนี้ครับว่า เลขธูปสิออกมาตัวใดครับ โอ้ เลขธูปใกล้จะไหม้หมดแล้วครับ นี่ครับเลขธูป ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเลขธูปใกล้ไหม้หมดแล้วครับ นี่แหละครับการมาขอโชคลาภอยู่ ศาลพ่อขุนอุดมมื้อนี้ครับขอให้เลขธูปที่จุดนี่เข้าสามตัวตรงนะครับเด้อ ให้พี่น้องหมด ทุกข์หมดโศกหมดหนี้หมดสินให้ เข้าสามตัวตรงๆเด้อเจ้าพ่อขุนอุดมเว้ย สาธุเด้อสาธุเด้อ โอ้ได้ไหมแล้วครับพี่น้องได้มาแล้ว ออกมาแล้วครับเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเลขธูป สามสี่ห้าครับ สามสี่ห้า ห้าสี่สามครับ เป็นห้าสี่สามครับพอดีเพิ่นปักลวดกลับหัวครับเป็นห้าสี่สาม ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับการจุดเลขธูปขอยุศาลเจ้าพ่อขุนอุดมงวดนี้ของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอเคเนาะครับพี่น้องเนาะโอเคเนาะ คลิปนี้กะ การมาขอโชคลาภยุศาลเจ้าพ่อขุนอุดมกะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดี มีเงินมีทองใส่อย่าขาดมือเด้อขอให้โชคดีให้เข่าสามตัวตรงๆเด้อห้าสี่สามครับงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ